เรื่องกินขอให้บอก เขาเจ้าถิ่นนะคะ เขาบอกว่าที่นี่อร่อย
แล้วนี่หม่าล่าของเรา
สวัสดีครับผมพบกับช่อง YouTube นายต้อมเข้าครัวแล้วนะครับ วันนี้ต้อมเข้าครัวมีเมนูแก๋งปลีใส่หมูนะครับผมที่จะเป๋นเมนูอาหารเหนือตี้จะนำมาเสนอให้เพื่อนได้รับชมกั๋นนะครับ เป๋นจะใดเดี๋ยวเราไปชมเลยครับ วิธีและขั้นตอนในการทำ ไปเลยครับ นี่นะครับเปื้อน แก๋งปลีนะครับ ก็มีปลีนะครับผม ต้อมมีสองหัวนะครับ แล้วก็ผักละนะครับ ขาดบ่ได้เลย แล้วก็นี่นะครับ ผักแคหรือว่าใบแคนะครับ ขาดบ่ได้เลย ก็จะมาตัดปลีก่อนนะครับผมเปื้อน แกะเอาส่วนตี้อ่อนนะครับ ก็ได้บ่ค่อยเยอะนะครับ นี่นะครับ หนึ่งหัวได้ประมาณแค่นี้เองนะครับผมเปื้อน หัวหนึ่งนะครับ แกะแล้วนะครับผม ต้อมก็จะฝานนะครับ นี่นะครับ เป็นชิ้นนะครับ ปีวันนี้เป๋นปีกล้วยไต้นะครับ หรือว่าปีกล้วยน้ำว้านะครับเปื้อน ปีอ่อนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ จะบ่เศร้าบ่ดำเลยนะครับ เปื้อนไปดูเทคนิคได้นะครับ ตี้เปื้อนสามารถไปดูได้นะครับผม ช่องนายต้อมเข้าครัว นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนจะเห็นก็ครับผมว่า ปีที่เราใส่เกลือแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ บัดเศร้าบัดดำเลยนะครับเพื่อนนี่นะครับ นี่ยังมีความขาวอยู่นะครับ นี่เทคนิคนี้โอเคเลยนะครับเพื่อนๆสามารถลองไปทำตามได้นะครับสูตรนี้ มาได้ห่วงก็มาลงมือทำเลยนะครับผมพริกแกงก็มีเกลือนะครับ นี่ครับผม แล้วก็ หอมแดงนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผม แล้วก็หอมขาวนะครับ ใส่เยอะๆเลยเครื่องนะครับมันต้องไปหวงนะครับ โขลกก่อนนะครับผม ใส่พริกไปเลย จากนั้นจะใส่พริกนะครับต้อมได้แช่น้ำมาแล้วนะครับเพื่อน โขลกไปเลยนะครับ สุดท้ายก็จะใส่กะปินะครับขั้นตอนสุดท้าย แค่นี้เองครับ4อย่างนะครับ เครื่องแกงในการทำ แกงปีนะครับเพื่อน เมื่อแกงละเอียดต้อมก็จะใส่กะปินะครับผม ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับลงไป จะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับเพื่อน จะผัดพริกแกงกับหมูก่อนนะครับ พริกแกงก่อนนี่นะครับโขลกไว้แล้วที่เมื่อกี้นะครับผม เปิด ก่อนนะครับ อันนั้นจะใส่หมูสามชั้นนะครับที่หั่นเป็นชิ้นไว้แล้วนะครับผม ลงไปผัดกับพริกแกงเลยนะครับ หอมมากเลยครับเพื่อน จากนั้นต้อมจะเติมน้ำแล้วก็ลงไปเลยนะครับ ตุ๋นไปก่อนนะครับ โอ้โห อย่างสโลแกนที่ว่าเลยนะครับ ถ้าบ่จามแปลว่าบ่อร่อยนะครับ ตุ๋นไปก่อนนะครับผม หื้อหมูสุกก่อนตี้จะใส่ปี๋ลงไปนะครับ หลังจากตี้ตุ๋นไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ต้อมก็จะใส่ปี๋ลงไปเลยนะครับเพื่อน แกงปี๋ แล้วก็คนเลยนะครับ หลังจากนั้นต้อมจะใส่บะเขือส้มนะครับ ลงไปเลย โอ้ย อันนี้จะใส่ตอนสุดท้ายนะครับ ผักละกับผักแคนะครับผม แล้วก็จะปรุงรสเลยนะครับ ก็จะมีน้ำฮ้านะครับผม ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนชา แค่นี้เองครับเพื่อน ง่ายๆ เลยนะครับ เมนูแกงปี๋ สุกมาก็ใส่ผักละ ผักแคเหีย จบเลยนะครับ บางคนจะชอบเป๋นแกงแค เอ้ย แกงแคว่าแกงปี๋ใส่แคบหมูก็ได้นะครับ หรือว่าเป๋นใส่ป๋าแห้งก็ได้นะครับ ต้อมก็เกยกิ๋นใส่ป๋าแห้งเหมือนกั๋น หรือว่าจะเป๋นใส่จิ๊นแห้งก็ได้ครับ ขอชิมรสก่อนนะครับเพื่อน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม ต้อมก็จะใส่ผักแคนะครับผม แล้วก็ผักละลงไปเลยนะครับ ปิดแก๊สเลยนะครับ หอมๆ เลยครับ เรียบร้อย เมนูแก๋งปีนะครับ ใส่หมูนะครับผม หอมผักละมาแล้วครับเพื่อน หอมผักละ หอมผักแคเนาะ สุดยอดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของนายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับ ตี้มีเมนูดีในก๋านนำเสนอให้เพื่อนได้รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตั๋วไปกิ๋นแก๋งปีก่อนนะครับผม สวัสดีนะครับ